สวัสดีครับ วันนี้ผม Copter นะครับจาก OEG นักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับที่อเมริกา ผมเนี่ยอยู่ที่อเมริกาเป็นเวลา 5-6 เดือนแล้วนะครับ แล้วอีก 4 เดือนก็จะกลับแล้วตั้งแต่เดือนสิงหา จนถึงปัจจุบันนี้ครับ ผมก็จะกลับในช่วงเดือนมิถุนาประมาณนะครับ ผมว่าการที่ผมมาที่นี่เนี่ยในเวลา 5 เดือนเนี่ยเปลี่ยนผมไปอย่างมากเลยนะครับทำให้ผมเรียนรู้ได้หลายอย่างทำให้ผมเติบโตในทางที่ผมไม่คิดว่าผมจะเติบโตได้ทำให้ผมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ประสบการณ์มากขึ้น พึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็ รู้จักการcommunicate รู้จักการคุยกับคนอื่นมากขึ้นในทางที่ดีนะครับ และในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงประสบการณ์ชีวิต แนะนำการใช้ชีวิตให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่สนใจกับการแลกเปลี่ยนที่คุณควรจะมานะครับ อย่างแรกนะครับคำถามที่ผมถูกถามมากสุดเนี่ยคือชีวิตที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ สังคมการแต่งตัวอะไรต่างๆ เป็นยังไงบ้างครับผมบอกตรงนะครับว่าชีวิตที่โรงเรียนเนี่ยถือว่าชิลมากๆครับเป็นชีวิตที่สบายมาก อย่างแรกนะครับก็คือเราสามารถแต่งตัวอย่างไรก็ได้ที่เราอยากแต่งตัว จะใส่ชุดนอนไปโรงเรียนก็ได้ใส่เสื้อกล้ามไปโรงเรียนผมก็เห็นแล้ว จะใส่รองเท้าแตะจะใส่กางเกงขาสั้นขายาว จะทำอะไรก็ได้ครับ ขอแค่มี limit ที่ว่าไม่เปิดเผยผิวหนังมากเกินไปครับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย อย่างเพื่อนๆผมก็จะมีสไตล์แต่งตัวเป็นของตัวเองกันหมด จะมีสไตล์เท่ๆแต่ละอย่างเท่หลายๆแบบ ส่วนผมเนี่ย จะแต่งตัวยังไงก็ได้บางวันผมก็ใส่กางเกงช้างไปโรงเรียนเพื่อนก็จะทักว่าเฮ้ยเอากางเกงช้างซื้อกางเกงช้างมาจากไหนอะทำไมเท่จังกางเกงช้างผมที่เอามาจากประเทศไทยที่เราเห็นคนใส่เดินตามข้างถนนนะครับบางวันผมใส่รองเท้าแตะโรงเรียนไปโรงเรียนอันน่ารักน่ารักเพื่อนก็บอกว่าโอ้เท่จังคือชีวิตที่นี่ถือเป็น ชีวิตที่ชิลและเราสามารถเป็นตัวตนที่เราจะเป็นให้ได้มากที่สุดได้เลยครับผมถือว่าชีวิตที่โรงเรียนที่อเมริกาเนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์ที่อิสระมากๆครับทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าชีวิตประจำวันของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผมบอกแล้วครับผมตื่นเช้ามาประมาณ6โมงครึ่งตื่นมาแล้ว ก็เตรียมตัวทุกอย่างให้เรียบร้อยใส่เสื้อผ้าอาบน้ำปกติคนที่นี่เขาจะอาบน้ำแค่วันละครั้งนะครับแต่ว่าผมติดนิสัยจากประเทศไทย ก็เลยอาบน้ำเช้าเย็นนะครับเพราะว่า คนที่นี่เขาไม่อยากใช้น้ำเยอะแล้วก็อากาศตอนตื่นมาบ้านมันจะหนาวครับในหน้าหนาวโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนผมก็มารับผมประมาณ7โมง กว่าๆรับผมไปโรงเรียนเพราะว่าบ้านเพื่อนผมเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนอยู่ใกล้ผมมากครับ แล้วเด็กที่นี่เนี่ยอายุ 16 ก็สามารถขับรถได้แล้วนะครับเด็กม.4 ม.5 เนี่ยก็สามารถขับรถได้นะครับถ้าอายุถึง 16พอผมถึงโรงเรียนเนี่ยถึงโรงเรียนประมาณ7โมง20ก็เตรียมเข้าคาบแรกเลยครับ คาบแรกผมเริ่มประมาณ7ผมเริ่มตอน7โมงครึ่งแล้วแต่ละคาบเนี่ยก็จะ ใช้เวลาประมาณ 70 นาที แล้วระหว่างคาบเนี่ยก็จะมีเวลาให้เด็กๆเนี่ยให้วัยรุ่นเนี่ยเดินประมาณ 7 นาที เพื่อจะไปคลาสของตัวเองคลาสต่อไป ถามว่าตารางผมเป็นยังไงบ้างนะครับ หนึ่งวันเนี่ยมี 5 คาบพัก อาหารประมาณ 30 นาที แล้ว lunch เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 part เป็น first lunch and second lunch first lunch ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของเรียนจะถูก assign ให้ไปกินข้าวช่วงนั้น แล้ว second lunch ก็จะเป็นอีกครึ่งหนึ่งของเรียนที่จะให้ไปกินข้าวช่วงนั้นเช่นกัน ถามว่าทุกวันเนี่ยกิจวัตรประจำวันเหมือนกันหมดครับ ตารางเหมือนกันหมด คาบแรกเรียนเหมือนเดิม คาบ2เรียนเหมือนเดิม คาบ3เหมือนเดิม คาบ4เหมือนเดิม คาบ5เรียนเหมือนเดิม ทั้งอาทิตย์เลยครับ แต่ถามว่าเราจะมีวิชาเรียนพอได้ไง เพราะว่า โรงเรียนผมเนี่ยแบ่งsemester เป็นเทอม1เทอม2แล้วก็เทอม3นะครับ เทอม1ก็จะเป็นวิชาอย่างหนึ่งเทอม2ก็เป็นวิชาอีกอย่างหนึ่งเทอม3ก็เป็นวิชาอีกอย่างหนึ่ง แล้ววิชาเลือกที่นี่เนี่ยมีวิชาเลือกที่เยอะมากครับ มีวิชาหลักเรียนแค่ไม่กี่คาบเอง ส่วนใหญ่เป็นวิชาเลือกหมดเลย อย่างวิชาเลือกผมที่ผมเคยมีก็จะมีวิชาเลือกผมเนี่ยก็จะมี History of the Unexplained ก็คือเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ลึกลับเป็นคลาสที่ชิลมากครับ ได้ดูหนังได้ดูอะไรตลอด มี Culinary จะเป็นคลาสที่ผมได้ทำอาหาร มี Music Technology เป็นคลาสที่ผมได้ใช้โปรแกรมทำ music มีSports and Entertainment Marketing ก็จะเป็นคลาสที่เรียนเกี่ยวกับbusiness ที่เกี่ยวกับ กีฬา เกี่ยวกับ entertainment ก็เป็นคลาสที่สนุกมากครับ ผมเนี่ยอยู่ในเทอม 2 ช่วงเทอม 2 จะเป็นช่วง winter ช่วงเทอม1เนี่ยจะเป็นช่วง summer กับfall ก็เป็นช่วงฤดูร้อนกับฤดูใบไม้ร่วง หลังจากนั้นก็จะเป็นเทอม 2 ส่วนจะเป็น winter หมดเลย แล้วก็จะเป็นช่วงเทอม 3 จะเป็น spring ก็คือฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ปิดเทอมครับ แล้วเทอมตอนเนี้ยตอนนี้ผมอยู่เทอม 2 นะครับ เพราะฉะนั้นคาบเทอม 2 ของผมก็จะมีคาบแรกนะครับ ที่ผมเรียนก็เขาจะเรียกว่า culinary ถามว่า culinary คืออะไร culinary ก็จะเป็นคลาสที่ทำอาหารเป็นหลัก เรียนรู้เกี่ยวกับการทำอาหาร การใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้อง การทำเมนูต่างๆ วิธีการทำความสะอาดครัว แล้วก็เป็นการทำอาหารส่วนใหญ่แล้วครับ ซึ่งเป็นคลาสที่สนุกมาก เป็นคลาสที่ทำกิจกรรมเยอะมาก ทุกวันตอนเช้าครับ เป็นคาบแรกของผม คาบที่ 2 ในเทอม 2 ผมจะเป็นคลาสที่ชื่อว่า geometry ก็คือเป็นคลาส math นะครับ ที่นี่เนี่ยเรียนคณิตถือเป็นสิ่งที่ง่ายมากเทียบเท่ากับเด็กไทย ผมคิดว่าเด็กไทยทุกคนเนี่ยสามารถเรียน geometry ได้สบายๆที่นี่นะครับ เพราะมันเป็นเนื้อหาจากพวกป .6 ป .5 สบายๆเลยครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นคลาส English แต่ว่า English ที่นี่เนี่ยจะเป็นเหมือนที่ไทยไหมเป็น grammar past tense present tense เรียนเรื่องทุกอย่าง เกี่ยวกับ tense เกี่ยวกับการใช้ grammar ถูกต้อง ไม่ครับ English ที่นี่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษามากเป็นหลักเหมือนการเรียนภาษาไทยในประเทศไทย แล้ว English ที่นี่เนี่ยบางครั้งจะมี acting การเขียนบท การเขียน story การอ่านหนังสือ แล้ว วิเคราะห์ข้อมูลจากหนังสือ เขียนมาเป็น essay อะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็มี lunch กินอาหาร คาบต่อไปนะครับ เป็นคาบที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆครับ คาบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคาบ leadership psychology ก็จะเป็นคาบที่ผมเรียนเกี่ยวกับ ภาวะผู้นำครับ วิธีการเป็นผู้นำ วิธีการเป็นผู้ตาม วิเคราะห์สมองของผู้นำ วิเคราะห์พฤติกรรมของผู้นำ เรียนรู้เกี่ยวกับ mindset ต่างๆ motivation วิธีการดีลกับสิ่งต่างๆ ในแบบ leadership ครับ คาบนี้ก็จะเป็นคาบที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นคาบ discuss ก็คือจะเป็นการวิเคราะห์ในห้อง แล้วก็เขียน essay ออกมาทำสไลด์ คาบต่อไปนะครับ เป็นวิชาที่ผมคิดว่าผมชอบน้อยที่สุด เพราะผมไม่ค่อยเก่งด้านนี้ครับ ก็จะเป็นคาบUS history ก็จะเป็นคาบที่ผมเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอเมริกาครับ ซึ่งเป็นคาบที่ยากเพราะว่าผมมาจากประเทศไทย ผมไม่ค่อยรู้เรื่องประวัติศาสตร์อเมริกามากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ได้ถือว่ายากขนาดนั้นครับ แค่งานเยอะ คาบนี้เป็นคาบที่งานเยอะมาก คาบนี้ถือว่าเป็นคาบที่งานเยอะมากครับ จะมีงานทุกวัน แต่ โรงเรียนที่นี่เนี่ยเรื่องงานเรื่องการบ้านเนี่ยมันจะมีเวลาให้ทำในห้องตลอดเลยครับ ตลอดจะมีเวลาให้ทำในห้อง ครูเขาจะไม่ได้สอนตลอดเวลาเหมือนประเทศไทย เขาจะมีแบ่งเวลาให้เราทำงานด้วย หลังจากนั้นวันก็จบไปแล้วครับ จบที่บ่ายสามถามว่าหลังเลิกเรียนเขาทำอะไรกันหลังเลิกเรียนเด็กอเมริกันนะครับ ถ้าไม่ได้ join sport หรือว่าถ้าไม่ได้เล่นกีฬากับโรงเรียนเนี่ยก็กลับบ้านได้เลย ไม่ได้มีอะไรทำแต่ว่าถ้า join sport เนี่ยก็จะต้องมีซ้อมกีฬาหลังเลิกเรียนตลอดครับ ส่วนผมเนี่ยเทอมหนึ่งเนี่ยเป็นช่วง summer กับ fall ใช่ไหมครับ ผมก็เล่นบอลแข่งบอล ง่ายครับ ผมเก่งบอลอยู่แล้วอเมริกาเล่นบอลง่ายครับ แต่ว่าบาสเนี่ยคนละอย่างคนละเรื่องเลยครับ บาสที่เนี่ยถือเป็นสิ่งที่ competitive ถือว่าเป็นสิ่งที่ serious มากครับ มันก็จะมีแบ่งเป็น varsity junior varsity and junior varsity second ก็จะแบ่งเป็นทีมหลักทีมรองแล้วทีมรอง 2 ที่เป็นน้องม .3 ทั้งหมด ผมเนี่ยอยู่ทีมรอง 2 ผมเนี่ยซ้อมบาสทุกวันตั้งแต่บ่าย3ถึง6โมง แล้วก็มีแข่งเกมอาทิตย์ละประมาณ 2 ครั้งครับ ไปแข่งอาจจะเป็นแข่งเกมนอกโรงเรียนหรือว่าในโรงเรียน แล้วแต่อาทิตย์ครับถามว่าซ้อมเนี่ยยากไหมยากครับเหนื่อยมากทุกวัน โค้ชพร้อม support มีแอปให้ดูreplay เกมของเราทุกทุกทุกเกมเลยครับ ถือว่าเป็นกีฬาที่ผมคิดว่าอเมริกันเขาคิดว่าเป็นสิ่งที่ซีเรียสมากๆครับ เช่นเดียวกับฟุตบอลครับ แล้วก็เบสบอล จะเป็นกีฬาพวกนี้นะครับที่เขาให้ความสำคัญมากๆกับโรงเรียน ถามว่าเด็กอเมริกันเนี่ยเสาร์อาทิตย์ทำอะไรกันครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ว่างๆทำอะไรกัน ส่วนใหญ่เนี่ยบ้านทุกคนเนี่ยจะอยู่ใกล้โรงเรียนหมดครับ ขับรถประมาณ 45นาทีต่ำกว่านั้นก็มีครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยพ่อแม่เขาก็จะปล่อยไปเที่ยวกับเพื่อนได้ บางคนอาจจะไปปาร์ตี้แต่ผมไม่แนะนำครับเพราะปาร์ตี้ส่วนใหญ่ก็จะมีการดื่มการอะไรอย่าไปเลยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไปบ้านเพื่อนไปเที่ยวบ้านเพื่อนเป็นหลักเพราะว่าแถวเนี้ยไม่ค่อยมีที่เที่ยวมากครับส่วนมากก็จะเป็นไปห้าง มีห้างใกล้ๆห้างใหญ่มากครับ แต่ว่าถามว่าใหญ่เท่าสยามไหมไม่ครับ สยามนี่เหนือชั้นเลยครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปบ้านเพื่อนครับเพราะว่าบ้านเพื่อนขับรถไปใกล้ๆต่อมานะครับ ถามว่าจะให้คำแนะนำอะไรกับคนที่คิดว่าจะมาแลกเปลี่ยนปีหน้าหรือปีต่อไปหรือว่าในอนาคตนะครับ ผมบอกเลยครับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้สำคัญขนาดนะครับ มันสำคัญนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องมีความกล้าแสดงออกและกล้าพูดกล้าทำ ถ้าเขาเห็นว่าเราเนี่ยมี confidence มีความกล้าแสดงออกเนี่ยเขาก็จะอยากเป็นเพื่อนกับเรานะครับ เพราะว่าการอยู่ที่นี่เนี่ยผมว่ามันฝึกการกล้า converse กับคนอื่นกล้าคุยกับคนอื่นได้มากเลยครับ ถ้าไม่คุยกับคนอื่นเขาก็จะไม่เข้าหาเราครับผมบอกตรงเลย เราต้องมีความกล้าที่จะไปคุยกับคนอื่น แล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็อย่างหนึ่งครับคือถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยแนะนำให้ join sport แน่ๆครับ ไม่งั้นกลับบ้านมาจะไม่มีอะไรทำจริงๆครับ แล้วก็ sport เนี่ยจะเป็นวิธีการหาเพื่อนที่ง่ายมากครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็จะเล่นกีฬาด้วยกัน มีสิ่งที่ชอบเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเป็นวิธีการหาเพื่อนที่ดีมากอีกอย่างหนึ่งเรื่องเรียนผมไม่ค่อย worry นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเด็กไทยเนี่ยเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนอยู่แล้วครับ เรียนที่นี่สบายๆครับ ไม่ต้องใช้ มันสมองมากขนาดนั้น แต่เราจะได้ประสบการณ์เยอะมากๆครับ ได้เห็น culture ได้เห็นวัฒนธรรมที่แตกต่าง มันจะทำให้เราได้เติบโตมากจริงๆครับ เพราะฉะนั้นการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมไม่มีวันลืมครับ แล้วก็ไม่มีวันที่ผมจะ regret ไม่มีวันที่ผมจะรู้สึกแย่กับมัน เพราะว่าผมภูมิใจกับสิ่งที่ผมทำและภูมิใจกับสิ่งที่ผมผ่านมา เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ถ้าสามารถเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเลยครับ เพราะว่ามันสามารถทำให้เราเติบโตได้รวดเร็วทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้นทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสามารถใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้ตัวเอง แล้วก็ค้นพบตัวเองได้ที่นี่นะครับ ผมจะปิดวิดีโอไว้แค่นี้ครับ เจอกันครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ